สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ไมมินนะคะ ผมชื่อนัทค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆนิสิตนะคะ ที่เดินทางด้วยรถประจำทางผ่านประตูงามวงวานหนึ่งนะคะ สามารถเดินทางไปยังคณะวิทยาศาสตร์ได้ง่าย จากประตูงามวงวานหนึ่งด้วยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ
เห็นไหมล่ะ คณะวิทยาศาสตร์ใกล้นิดเดียว
เรามาเริ่มทำความรู้จักตึกแรกของคณะวิทยาศาสตร์กันเลยนะครับ ซึ่งก็คือตึก เอส ซี แอล หรืออาคารทวียนสุคน ซึ่งเป็นตึกที่นิสิตปีหนึ่งทุกคนต้องรู้จักเพราะอะไรครับ
เพราะน้องๆทุกคนต้องมาเรียนปฏิบัติการพื้นฐานทั้งวิชาเคมีและฟิสิกส์ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีงานบริการการศึกษาที่น้องๆสามารถทำเรื่องทุนการศึกษา และคำร้องต่างๆ ภายในคณะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อาคารสุประชาวาจานนท์ค่ะ ซึ่งตึกนี้นะคะจะมีด้วยกัน สี่ ภาควิชาด้วยกันค่ะ ภาควิชาแรกนะคะ ก็คือภาควิชารังสีประยุกต์และไอโซโทปค่ะ
ชั้นที่ สอง และชั้นที่ สาม นะคะ คือภาควิชาพฤกษศาสตร์ค่ะ และชั้นที่ สี่ คือภาควิชาวิทยาศาสตร์พื้นพิภพค่ะ
และชั้นที่ ห้า นะครับ ภาควิชาวัสดุศาสตร์ ซึ่งเปิดสอนหลักสูตรวิทยาการและเทคโนโลยีโพลิเมอร์ ซึ่งเปิดเป็นปีแรกด้วยครับ
ถัดจากอาคารสุประชาวาจานนท์นะคะ ก็จะเป็นอาคารของภาคชีวเคมีค่ะ ซึ่งในอนาคตเราจะใช้ชื่อว่าอาคารยงยุทธเจียมชัยศรี ท่านเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งภาควิชาชีวเคมีด้วยค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ตึกเคมีหรืออาคารกฤษณาชุติมาค่ะ ซึ่งที่มาของชื่ออาคารนะคะ เนื่องจากศาสตราจารย์ดรกฤษณาชุติมาอดีตหัวหน้าภาควิชาเคมี ได้ร่วมออกแบบกับสถาปนิกตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ตึกมีอายุ สี่สิบหก ปีแล้วค่ะ
ครับตึกที่ตั้งตัวอยู่แนวเดียวกับตึกเคมีนะครับก็คือตึกภาควิชาจุลชีววิทยาและพันธุศาสตร์ครับซึ่งบริเวณชั้น หนึ่งถึงสี่ นะครับเป็นของภาควิชาจุลชีววิทยาครับและในบริเวณชั้น ห้า และ หก นะครับเป็นของภาควิชาพันธุศาสตร์ครับ
ต่อไปนะครับเราอยู่ที่
อาคารวิทยาศาสตร์
อาคารวิทยาศาสตร์กายภาพ
วิทยาศาสตร์กายภาพ
กายภาพสี่สิบห้าปี
สี่สิบห้าปีครับ
หรือที่เราเรียกว่าตึก เอส ซี สี่สิบห้า นะครับ ในบริเวณชั้นสองนะครับจะเป็นที่ตั้งของศูนย์อาหารคณะวิทยาศาสตร์ครับ หรือที่เราเรียกว่าบาร์วิทนะคะ และบริเวณชั้นหนึ่งนะคะจะเป็นที่ทำการสโมสรนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ครับน้องๆสามารถเข้ามาปรึกษาพี่ๆได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับ
ภายในอาคารวิทยาศาสตร์กายภาพ สี่สิบห้า ปี ยังเป็นที่ตั้งของ สี่ ภาควิชาสำคัญ ได้แก่ภาควิชาฟิสิกส์ ภาควิชาคอมพิวเตอร์ ภาควิชาสถิติ และภาควิชาคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ
ครับ ในตอนนี้เราอยู่ที่อาคารอนุรักษ์ของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งมีความสำคัญทางด้านสถาปัตยกรรมครับ คืออาคารวิทูลหงสุมาหรือตึกฟิสิกส์ของเรานั่นเองครับ
ค่ะ โดยตัวอาคารนะคะ ได้รับการออกแบบโดยคุณองอาจ สัตพันธ์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ด้านสถาปัตยกรรมร่วมสมัยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ โดยรูปแบบของอาคารนะคะ จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบคอนกรีตเปลือย หรือที่เราเรียกกันว่าปูนเปลือยค่ะ และยังมีลักษณะพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็คือห้องเรียนค่ะ จะเป็นห้อง slope ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาฟิสิกส์ด้วยค่ะ
โดยอาคารนี้นะครับถูกจัดให้เป็นอาคารที่ควรอนุรักษ์อันดับที่สองครับ โดยคณะกรรมการการอนุรักษ์อาคารและสิ่งก่อสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ค่ะ และตึกนี้นะคะ คือตึกที่ใกล้กับตึกฟิสิกส์หรืออาคารวิทูลหงสุมานค่ะ นั่นก็คืออาคารภาควิชาสัตววิทยาหรือตึกสัตววิทยานั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณของชั้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สัตววิทยา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เพื่อใช้ในการจัดแสดงนิทรรศการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงโชว์รูปสัตว์ต่างๆค่ะ เป็นแบบจำลองนั่นเองค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อาคารที่จัดตั้งในปีที่คณะวิทยาศาสตร์ครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนา เพื่อเป็นสถานที่ส่งเสริมและสนับสนุนแผนงานของคณะวิทยาศาสตร์ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า Excellence in Natural Science in Asian by twenty twenty-two และเพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้แก่ประเทศชาติของเราด้วยค่ะ
โดยลักษณะอาคารเป็นอาคารปฏิบัติการวิจัยรวมสูง สิบสอง ชั้น โดย หก ชั้นแรกถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงาน และมีการจัดการอาคารแบบ Green Energy Building ครับ
ครับ ซึ่งภายในประกอบด้วยหน่วยปฏิบัติการวิจัยเชี่ยวชาญเฉพาะทางครับ ศูนย์เทคโนโลยีบ่มเพาะธุรกิจและผู้ประกอบการ และศูนย์วิจัยร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมเป็นต้นครับ
นอกจากนี้นะคะ อาคารยังได้รับพระกรุณาธิคุณจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานนามให้แก่อาคารใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์นี้ว่า อาคารศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ หกสิบ พรรษา หรือที่เราเรียกว่าตึกซีนั่นเองค่ะ
ครับ ซึ่งในบริเวณชั้นสองและชั้นสามนะครับ ยังเป็นสำนักงานเลขานุการคณะ และยังเป็นห้องพักของคณะผู้บริหารอีกด้วยครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ตึกสุวรรณวาสุกสิกิจ ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหก ใช้เป็นอาคารเรียนรวมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ต่อมานะครับได้ปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ทำการไปรษณีย์และธนาคารทหารไทยครับ
ปัจจุบันอาคารนี้ถูกจัดให้เป็นอาคารที่ควรอนุรักษ์ไว้เป็นลำดับที่สามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ถึงแล้วนะคะ Love Sign เค ยู สถานที่แห่งความรักของคณะวิทยาศาสตร์ของเรา พี่ๆทุกคนรอน้องๆอยู่นะคะ
รอ กันอยู่นะคะ